ากเจออะทวีศักดิ์เมืองสุรินทร์ จริงๆมาจากไหน ผมจะเจอ ผมอยากเจอจริง
โอ้โหลำแข้งหนักหรือเปล่าอยากเจอเขาอ่ะ อยากเจอเขาอ่ะลำแข้งหนักไหม ขุนเข่าไร้น้ำใจเปล่า
เข้าที่ ศอกครับ
ศอกเหรอ โอ้โห นี่ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไร
ต่างด้าวเพชรชุมพวง
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ต่างด้าวเพชรชุมพวง
โอ้โห ลำหักลำโค่นนี่เป็นไงมั่ง หนักหน่วงไหม
สบายครับ ตั้งตัวได้ครับ
อ๋อ
ตั้งตัวได้
ตั้งรับได้ใช่ไหม
ผมสู้ได้มาเลย
เดิมพันเท่าไหร่เดิมพันเท่าไหร่
เดี๋ยวไฟไม่อั้น
เดิมพันไม่อั้นเลยเหรอ
ไม่อั้น
โอ้โหมันจะสู้กันได้หรือเปล่า
สู้ เอาอย่างนี้ก็ได้
นี่มวยที่ไหนมวยที่ไหนเนี่ย
ชุมพวงครับ
มวยอำเภอชุมพวงเหรอ มันจะต้านลำแข้งเขาได้หรือเปล่า
ได้ครับ
ทวีศักดิ์เมืองสุรินทร์อ่ะ อยากเจอไหมอยากเจอไหม
อยากเจอครับ
อยากเจอเหรอ
การคอเลย
การคอเลยเหรอ เอาเรา footwork ให้ดูหน่อย ชกหน่อยชกหน่อย โอ้โห อันนี้อะไร นี่ซ้ายโอ้โหซ้ายยาวซ้ายยาวโอ้โหศอกกลับ เป็นไงเป็นไงเป็นยังไง รับได้หรือเปล่าทุกขบวนท่าหรือเปล่าโอ้ โห
Yes sir.
มีจระเข้ฟาดหางไหม
Yes sir.
โอ้โหโอ้โหโอ้ย
โอ้ย
โอ้โหเป็นยังไงเป็นยังไง เซเซ
ตีมาสู้
เซเซ
ไปแป๊กไป
พร้อมชกพร้อมชกทุกเวที
ไปอย่าง
ทุกเวที
ไปอย่าง
โอ้โห
ตัดผมครับตัดผม
พร้อมชกทุกเวที มาเลยมาเลยอยากจะฝากบอก ทวีศักดิ์เมืองสุรินทร์ว่าไง
สู้หรือเปล่า
ใจหรือเปล่า
ครับตัดผม
ใจหรือเปล่า
ตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้อง
ถ้าไม่ใจก็
กลับบ้าน
ตัดผม ผมมันคันผมมัน
บ้านนอกไปเลย
กลับบ้านไปเลยโอ้โห
แตกลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม
สุดยอดเลย
ใจไหม
ตัดผมครับตัดผม
ถ้าไม่ใจ บ้านนอกเลย
ตัดผมครับตัดผม
บ้านนอก
เขาแล้วมันสาวไฮโซมีแต่โกโลเล่นแต่ไฮโล
บ้านนอกเลย